บทที่ แปดร้อยแปดสิบเจ็ด คนผู้นั้น ไม่ใช่ชาวทูอู อะไรนะ นายท่านรู้ได้อย่างไร พอหานลี่เอ่ยปาก ก็เอ่ยประโยคที่แปลกประหลาดออกมา ทำให้อินเย่ได้ยินแล้วอดที่จะรู้สึกตกใจไม่ได้ เจ้าคิดว่าสิ่งนี้คืออะไร จู่ๆมือหนึ่งของหานลี่พลันคว้าไปกลางอากาศ ชั่วขณะนั้นลำแสงสีเขียวกลุ่มหนึ่งพลันกระพริบวาบ จากนั้นเงาร่างลำแสงเลือนรางของวัตถุที่ดูเหมือนหยกก็ปรากฏขึ้น ด้านบนสลักตัวอักษรที่ค่อนข้างโบราณเอาไว้ นี่คือตัวอักษรโบราณของต้าจิ้น อินเย่ตกตะลึงอีกครั้ง ความจริงแล้วเมื่อครู่หากข้าไม่ลงมือ เดาว่าคนผู้นี้ก็คงไม่เป็นอะไร เจ้าสิ่งนี้เป็นหยกที่เฟิงเย่พกติดตัวอยู่ มันคือยุทธภัณฑ์ระดับสุดยอด ทุกครั้งที่ปีศาจวิหกเข้าใกล้ก็จะแผ่ไอวิญญาณออกมาโดยอัตโนมัติ น่าจะมีประสิทธิภาพในการปกป้องเจ้านาย ถึงแม้ว่าจะถูกเขาซ่อนไว้ที่เอว แต่ชุดหยาบๆเพียงชั้นเดียวจะปิดบังเนตรวิญญาณของข้าได้อย่างไร แน่นอนว่าจึงเห็นอย่างชัดเจนตัวอักษรต้าจิ้นที่อยู่บนนั้น เจ้าน่าจะรู้จักกระมัง จากตัวอักษรเหล่านี้แปดในสิบส่วนคนผู้นี้น่าจะเป็นคนที่มาจากตระกูลขุนนางของต้าจิ้นแน่ หานลี่เอ่ยอย่างราบเรียบ ใช่แล้วคำว่าเฝิงกลางหนิง ในตำรากล่าวว่าเป็นรูปแบบของฉายาที่ตระกูลขุนนางต้าจิ้นชอบใช้ ดูแล้วสหายเฝิงผู้นี้น่าจะคือสหายเฝิง ทว่าหนิงมันหมายถึงสิ่งใด ใช่มณฑลหนิงชวนหนึ่งในสามสิบหกมณฑลใหญ่ของต้าจิ้นหรือไม่ หรือว่าเขตซีหนิงหนึ่งในร้อยแปดเขต หรือเพียงชื่อเมืองหนิงธรรมดาเท่านั้น อินเย่ครุ่นคิด
เพราะว่าในตอนที่จะมาต้าจิ้น หานลี่ได้รวบรวมคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับประเพณีต้าจิ้น ภูมิศาสตร์ต่างๆมาเป็นจำนวนมาก อินเย่เองก็อ่านมาไม่น้อยเช่นกัน ดังนั้นการที่อินเย่เอ่ยปากออกมาเช่นนี้ เขาจึงไม่รู้แปลกใจเลยสักนิด ไม่ว่าคนผู้นี้จะเป็นลูกหลานของตระกูลขุนนางใดในต้าจิ้น มาปรากฏตัวที่ทุ่งหญ้าเทียนหลานเพียงลำพังเช่นนี้ นั่นก็หมายความว่าเขาเป็นตัวปัญหา คบค้าสมาคมด้วยน้อยๆหน่อยจะดีกว่า เวลานี้สิ่งที่ข้าต้องทำก็คือ คิดหาวิธีออกจากทุ่งหญ้า และหาวิธีกำจัดไอมารในร่างเสียก่อนแล้วค่อยว่ากัน เอ่ยจบ หานลี่ก็ปิดตาทั้งสองข้างลง นั่นมันก็ใช่ คนผู้นี้อยู่ในระดับสร้างปราณขั้นต้น ก็มียุทธภัณฑ์ป้องกันตัวที่มีคุณภาพขนาดนี้ จะต้องเป็นคนสำคัญแน่ แต่ตอนนี้คาดไม่ถึงว่าจะมาซ่อนตัวอยู่ในขบวนรถขนส่งเครื่องบรรณาการของชนเผ่าเล็กๆ จะต้องเป็นตัวปัญหาแน่นอน อินเย่หัวเราะออกมาเบาๆ พลางเอ่ยอย่างเห็นด้วย ทันใดนั้นนางก็ไม่ได้เอ่ยอะไรอีก ในศีรษะของหาลี่จึงกลับเข้าสู่ความเงียบสงัดอีกครั้ง เวลานี้ในที่สุด ชายหนุ่มที่อยู่ด้านนอกก็ใช้ค้อนทุบก้อนน้ำแข็งยักษ์ทั้งสองก้อนนั้นได้ แล้วเลาะหนังของวานอนอินทรีสามตัวนั้นออกมา จากนั้นก็เอาสิ่งที่มีค่าที่สุดอย่างกรงเล็บที่แหลมคมทั้งหกข้าง และขนนกสิบกว่าเส้นนั้นมาส่งให้หาลี่ ส่วนที่เหลือทั้งสองชนเผ่าก็แบ่งกันอย่างไม่เกรงใจ แน่นอนว่าเป็นเพราะหาลี่คือเซียนเทพที่ชนเผ่านกกระสาเชิญมา แน่นอนว่า เผ่านกกระสาจึงได้เป็นหัวหน้า ถึงแม้ว่าชายร่างใหญ่แซ่ป๋าจะได้ส่วนแบ่งไม่มากนัก แต่ในเมื่อได้รับผลประโยชน์อย่างคาดไม่ถึง ปีศาจวิหกก็ไม่ได้โจมตีให้คนของเขาได้รับบาดเจ็บล้มตายอะไร แน่นอนว่าจึงรู้สึกดีอกดีใจเป็นอย่างมากเช่นกัน ส่วนผู้ที่สวมชุดสีฟ้าที่นั่งอยู่บนรถม้าของชนเผ่าหมาป่าแดงนั้น ก็ดูเหมือนว่าจะรู้สึกว่าการสวมผ้าคลุมหน้านั้นทำให้ไม่ค่อยสะดวกนัก จึงดึงออกมาเผยให้เห็นใบหน้าขาวผ่อง นอกจากริมฝีปากบางแล้ว ก็ถือว่าเป็นบุรุษที่หล่อเหลา
เวลานี้ใบหน้าของเขาเผยแววเย็นเยียบออกมา ไม่เปล่งคำพูดใดๆออกมาสักคำ จู่ๆมือหนึ่งพลันลูบไปที่ต้นคอ คาดไม่ถึงว่าจะควักโซ่สีทองเหลืองเส้นหนึ่งออกมา โซ่เส้นนี้ยังแขวนกุญแจสีเงินเอาไว้ดอกหนึ่ง กุญแจดอกนี้หนาเท่านิ้วมือ ยาวสองสามชุ่น ด้านบนสลักอักขระโบราณที่ลึกลับเอาไว้ และยิ่งไปกว่านั้น ตรงด้ามจับวงรีนั้น ยังสลักตัวอักษรสีทองเหลืองคำว่าเฟิงเอาไว้ เมื่อเพ่งพิจารณากุญแจดอกนี้ เฟิงเย่ก็เผยแววตาแปลกประหลาดออกมา ใบหน้าเคร่งขรึมสลับกับสดใสไม่แน่นอน เดี๋ยวตื่นเต้นดีใจ เดี๋ยวเจ็บปวด สุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นบ้าคลั่ง หลังจากถอนหายใจยาวๆออกมา เขาก็เก็บกุญแจดอกนั้นเข้าไปอย่างระมัดระวัง แขวนโซ่เส้นนั้นไว้บนคออีกครั้ง หลังจากที่มั่นใจว่าคนอื่นไม่สามารถมองเห็นกุญแจดอกนี้ เขาก็เริ่มหลับตานั่งสมาธิ ฟื้นฟูพลังลมปราณที่เสียไป หลังจากที่ด้านนอกจัดการซากของวานอนอินทรีเสร็จแล้ว ไม่นานนัก ขบวนรถทั้งหมดก็เริ่มออกเดินทางอีกครั้ง แต่แค่ครั้งนี้กลับไม่มีผู้ใดกล้าส่งเสียงดังรบกวนอีก ถึงแม้ว่าการต่อสู้เมื่อครู่จะเกิดขึ้นเพียงสั้นๆ แต่กลับทำให้ชาวทูอู้ที่ยังเยาว์วัยเหล่านี้รู้สึกอกสั่นขวัญแขวนไม่น้อย ผู้ที่มีรากวิญญาณพวกนั้นต่างก็รู้สึกกระเฮี้ยนกระหือรือ จนแทบจะอยากจะบินไปถึงตำหนักศักดิ์สิทธิ์ และกลายเป็นอาจารย์เซียนที่มีความสามารถเกรียงไกรคนหนึ่ง วันต่อมาก็ผ่านไปอย่างไร้อันตราย แต่ตอนเที่ยงของวันที่สองนั้น ในที่สุด หานลี่ที่เรียนรู้คาถาอยู่ภายในรถ ก็สัมผัสได้ถึงสิ่งที่เรียกว่า จุดหยุดพักของตำหนักศักดิ์สิทธิ์ได้
ถึงแม้จะเป็นเพราะกังวลใจว่าในจุดหยุดพักจะมีอาจารย์เซียนระดับสูงอยู่ หานลี่จึงไม่กล้าใช้จิตสัมผัสแผ่เข้าไปตรวจสอบที่นั่นอย่างละเอียด แต่ก็สัมผัสได้ถึงไอวิญญาณที่โคจรอย่างซับซ้อนที่นั่น ท่าทางเหมือนจะมีผู้บำเพ็ญเพียรระดับต่ำจำนวนไม่น้อยอยู่ที่นั่น หานลี่แววตาเปล่งประกายสองสามครั้ง ใบหน้าไร้ซึ่งความรู้สึก หลังจากเดินไปอีกยี่สิบกว่าลี้ คนของทั้งสองชนเผ่าที่อยู่รอบๆรถม้า ก็แทบจะส่งเสียงโห่ร้องขึ้นพร้อมกัน หานลี่หน้าเปลี่ยนสีสะบัดแขนเสื้อ ผ้าม่านในรถม้วนขึ้นโดยอัตโนมัติ มองไปยังจุดที่ไกลออกไป เห็นเพียงบนที่ราบที่อยู่ไกลออกไป มีจุดสีดำๆปรากฏขึ้น แววตาของหานลี่เปล่งแสงสีฟ้าสว่างวาบ มองเห็นจุดดำๆนั้นได้อย่างชัดเจน กำแพงล้อมรอบสูง สามสี่ จั้ง สร้างขึ้นจากศิลาผสมกับไม้ และด้านหลังของกำแพงนั้น ก็มีกระโจมสูงใหญ่ และบ้านไม้ที่สร้างขึ้นอย่างหยาบๆตั้งอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวทูอู้อยากมาพักมากที่สุด และบางครั้งก็มีคนธรรมดาของชาวทูอู้เดินเข้าออกจำนวนมาก แสดงให้เห็นถึงความวุ่นวาย ทว่าท่ามกลางกระโจมและบ้านไม้จำนวนมากนั้น ก็มีตำหนักศิลาที่สร้างขึ้นจากศิลาสีเขียวยักษ์ ศาลาต่างๆตั้งอยู่ บางครั้งก็มีผู้ที่สวมชุดของผู้บำเพ็ญเพียรที่มีเอกลักษณ์คนสองคนเดินเข้าไปข้างใน ที่นี่ก็คือสถานที่ที่เรียกว่าจุดหยุดพัก หานลี่ขบคิดในใจ เลื่อนสายตาไปตกกระทบลงบนเสาศิลายักษ์ที่ถูกปักไว้รอบนอกกำแพง เสาศิลาเหล่านี้เปล่งแสงเจิดจ้าออกมา หนาหนึ่งคนโอบ สูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ จั้ง เห็นได้ชัดว่านี่คือเขตอาคมใหญ่ที่ตำหนักศักดิ์สิทธิ์เทียนหลานวางเอาไว้ เพื่อปกป้องเมืองทั้งเมือง และบนท้องฟ้าของจุดหยุดพัก ก็ไม่เห็นผู้บำเพ็ญเพียรบินไปมาสักคน เห็นได้ชัดว่าถูกเขตอาคมนี้ควบคุมเอาไว้ เมื่อพิจารณาเมืองนี้เสร็จ หานลี่ก็ไม่ได้สนใจจะมองต่อ ยื่นมือออกไป ผ้าม่านหล่นลงมาอีกครั้ง
หลังจากผ่านไปหนึ่งคือ ขบวนรถของพวกเขาก็มาถึงทางเข้าของจุดหยุดพัก ที่นี่ไม่มีผู้เฝ้ายาม ล้วนปล่อยให้ผู้คนเข้าออกได้อย่างอิสระ ไม่รู้ว่าทั้งสองชนเผ่าปรึกษาอะไรกัน หลังจากที่อิงลู่และชายร่างใหญ่ ปรึกษากันเล็กน้อยแล้ว ชนเผ่าทั้งสองก็แยกกันอีกครั้ง ขบวนรถแยกออกไปคนละทาง ถึงแม้ว่าหานลี่จะอยู่ข้างใน แต่จากจิตสัมผัสก็ยังคงมองเห็นบริเวณรอบๆอย่างชัดเจน จุดหยุดพักนี้เหมือนกับที่มองเห็นจากที่ไกลๆอย่างไรอย่างนั้น ใช้คำว่าวุ่นวายมาอธิบายทุกอย่างได้ นอกจากถนนสายหลักสองสามสายแล้ว ทุกแห่งก็เต็มไปด้วยกระโจมรวมทั้งบ้านไม้ที่สร้างขึ้นอย่างหยาบๆเต็มไปหมด จะเห็นได้ว่า นอกจากสิ่งปลูกสร้างที่สร้างมาจากศิลาสีเขียวแล้ว ที่เหลือก็เป็นที่พักชั่วคราวของชนเผ่าที่มาส่งเครื่องบรรณาการ ทว่าหากต้องการพักที่นี่ ก็ต้องพักอยู่ห่างจากตำหนักศักดิ์สิทธิ์ให้ไกลที่สุด ชนเผ่าที่ใหญ่หน่อยก็ไม่ได้ใหญ่โตเท่าไรนัก ชนเผ่าที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงล้วนพักอยู่ติดกับตำหนักศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้น นอกจากกระโจมหลังใหญ่ที่งดงามสองสามกระโจมแล้ว บ้านไม้และกระโจมที่เหลือก็สร้างขึ้นอย่างธรรมดาธรรมดา มีจำนวนไม่น้อยที่มีรอยปะอยู่ เห็นได้ชัดว่าชนเผ่าเล็กๆเหล่านี้อยู่ในสภาพที่อับจน หาที่พักสำหรับตั้งกระโจมในมุมหนึ่งที่รกร้างได้ยากลำบาก คนของชนเผ่านกกระสาเริ่มตั้งกระโจมของตนเอง หานลี่เดินลงมาจากรถม้าแล้วมองการกระทำของพวกเขาอย่างเย็นชา หลังจากที่อิงลู่ลังเลเล็กน้อย ก็เดินเข้ามา
ท่านอาจารย์เซียนหาน ที่นี่ค่อนข้างวุ่นวาย เกรงว่าจะไม่เหมาะกับการฝึกบำเพ็ญเพียรของท่าน ทว่าที่นี่มีที่พักผ่อนอิสระสำหรับเหล่าอาจารย์เซียนโดยเฉพาะ ท่านอาจารย์เซียนอยากไปพักที่นั่นสักคืนสองคืนหรือไม่ หลังจากนี้สองวันเมื่อพักผ่อนเสร็จแล้วก็จะออกเดินทางต่อ ท่านอาจารย์เซียนคิดเห็นอย่างไรขอรับ ชายชราเอ่ยอย่างนอบน้อม เอาละเข้าใจแล้ว หลังจากนี้สองวันข้าจะมารวมตัวกับพวกเจ้าที่นี่อีกครั้ง หานลี่พยักหน้าด้วยสีหน้าปกติ จากนั้นก็หันกายเดินจากไปอย่างไม่เกรงใจ ทิศที่ตรงไปก็คือสิ่งปลูกสร้างที่สูงที่สุด ตำหนักศิลายักษ์สองชั้น ที่นั่นมีผู้บำเพ็ญเพียรเข้าออกอยู่เป็นบางครั้ง เห็นได้ชัดว่านี่คือสถานที่พักผ่อนที่ชายชราพูดถึง หลังจากเดินมาได้ระยะหนึ่งก็มาถึงหน้าตำหนักศิลา หานลี่กลับมองไปยังรูปปั้นประหลาดสูงสามสี่จั้งสองตัวที่อยู่ตรงประตู หัวเป็นโค ตัวเป็นมังกรวารี เดินผ่านประตูหน้าเข้าไปด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก ถึงแม้ว่าเขาจะมั่นใจว่าตนเองแต่งกายเหมือนชาวถูอู้คนหนึ่ง และน่าจะไม่มีพิรุธอะไร แต่เมื่ออยู่รวมกับชาวถูอู้จำนวนมาก ก็ยังรู้สึกไม่มั่นใจ หากด้านในมีผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิด ไม่แน่ว่าจะเกิดความวุ่นวายขึ้น ออกจากที่นี่ไปหาที่พักที่อื่นพักสักสองวันจะดีกว่า รอจนถึงเวลาแล้วค่อยกลับมารวมตัวและเดินทางต่ออีกครั้ง และรอจนถึงสิ่งที่เรียกว่าตำหนักศักดิ์สิทธิ์เทียนหลาน คิดดูแล้วข่าวคราวในการตามหาตัวเขาน่าจะแพร่กระจายไปแล้ว ถึงเวลานั้นคงไม่อาจจากไปได้อีก หนทางที่เหลือถึงแม้ว่าจะห่างจากต้าจิ้นอีกไกล แต่หากระวังตัวสักหน่อยก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโอกาสเข้าไปในเขตแดนของต้าจิ้น เมื่อขบคิดเช่นนั้น หานลี่ก็เดินออกจากประตูไปอย่างไม่รีบร้อน ยื่นมือไปควักกระบี่เล็กๆออกมา ควบคุมให้กลายเป็นลำแสงสายหนึ่งพุ่งแหวกอากาศไป
หลังจากบินไปได้ห้าสิบหกสิบลี้ ก็หยุดลงกลางอากาศในจุดที่ไม่สะดุดตานัก หลังจากกวาดสายตาลงไป เขาก็ร่อนลงบนก้อนหินยักษ์ที่สูงห้าหกจ้างก้อนหนึ่ง นั่งสมาธิลง แผ่จิตสัมผัสออกไป เมื่อมั่นใจว่าในอาณาบริเวณยี่สิบกว่าลี้ไม่มีผู้อื่น ทันใดนั้นก็หันกายไป นิ้วทั้งสิบร่ายอาคมใส่ศิลายักษ์ที่อยู่ด้านหลัง หลังจากนั้นไอกระบี่สีเขียวพลันฟันลงมา รูขนาดสองจ้างปรากฏขึ้นเบื้องหน้า เพียงพอให้คนคนหนึ่งเดินเข้าไปได้ หานลี่ลองเข้าไปนั่งสมาธิในนั้น รู้สึกค่อนข้างพอใจ ทันใดนั้นก็เดินออกมาจากศิลายักษ์สิบจ้าง ควักธงอาคมชุดหนึ่งออกมาจากย่ามเก็บของ หลังจากลำแสงสิบกว่าสายสว่างวาบ เขตอาคมอำพรางก็ถูกวางสำเร็จ มองจากภายนอก ชั่วพริบตาศิลายักษ์ก็สลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย ที่นั่นกลายเป็นความว่างเปล่า หานลี่ไม่ได้เกรงใจ ทันใดนั้นร่างกายพลันผ่านเข้าไป เข้าไปในเขตอาคม ร่างทั้งร่างเลือนหายไปอย่างเงียบเชียบ ที่นี่ไร้ซึ่งคู่คน เวลาค่อยๆไหลผ่านไป ชั่วพริบตาก็ผ่านไปหนึ่งวันหนึ่งคืน หานลี่เรียนรู้คาถาที่เทพขับเคลื่อนถ่ายทอดให้อยู่ในถ้ำ การเรียนรู้คาถานี้ผ่านไปอย่างราบรื่นกว่าที่เขาคิดมากนัก ดูเหมือนว่าจะเรียนรู้ไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว นี่จึงทำให้หานลี่รู้สึกดีใจอย่างเงียบๆ เวลานี้อยู่ในจุดสำคัญบางแห่งของการเรียนรู้ แต่จู่ๆ หนังตาของเขากระตุกโดยอัตโนมัติ ชั่วพริบตา จิตสัมผัสก็แผ่ออกมา เบิกตาคูนั้นขึ้นด้วยสีหน้าตกตะลึง